ผู้บ่าวผู้พานเก็บเอาคำพ่อห่อใส่กระเป๋า มาสู่มาสร้างมายาวพอได้เอาเป็นภูมิคุ้มภัย อยู่ให้เพิ่นฮักให้เจ้าเอางานเว้าแทนหัวใจ บ่ว่าสิไปตกใส่ ไปลามาไหว้เด้อบักลาคำแพง สิขอเอาแฮง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาแล้วมาแล้ว คนลงย้อนอยู่นี่แหละ
ประมาณนี้
ท่อนแรกมาเลยครับเอาลองท่อนแรกขอบอกบ้างเลย
ฝาเฮือนแป้นต่อปวกจอคุลงสุปี หลังคามุงสังกะสี ยามฝนตกมามีแตะมองหัว
ดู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 ตะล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 ะ
ภาพความผิดหวัง ของคนรอบข้างหลอนอยู่ในหัว แววตาคนในครอบครัว ย้ำบอกเอาจังได้ บักลา เหมือนเทวดา ขี่ม้าขาวไม้พอ โจมขึ้นหลังให้ฝันต่อมาในข้าพอผู้มีเมตตา
ดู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 ตะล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 ะ
มาหับเป็นลูกมาเอิ้นไปสู่ผาเฮ็ดผาหา ชี้ทางปิดคาบน้ำตา มือแนมบ่เห็นทางไป
บ่าวผู้พาน
แม่น
เก็บเอาคำพ่อห่อใส่กระเป๋า
มาสู่มาสร้างมายาวพอได้เอา
มาสู่มาสั่งมายาว
แม่นครับ
พ่อได้เอาเป็นพุ่มคุมคุมไพ่
แม่น
เป็นพุ่มคุม
เป็นภูมิคุ้มภัย
อืม
อยู่ให้เพิ่นฮักให้เจ้าเอางานเว้าแทนหัวใจ บ่ว่าสิไปตกใส่ ไปลามาไหว้เด้อบักลา
ไปล่ามาไหวเด้อ ปักลา
คำแพง
คำ
สวัสดีค่ะพี่น้องคะสวัสดีพี่น้องที่เคารพฮักแพงสุขุสุคนค่ะกลับมาพ้อกันกับดีเจสาวน้ำยืนอีสานออนซอนช่องทาง YouTube ช่องทางเพจ Facebook ดีเจสาวน้ำยืนอีสานออนซอนค่ะใส่เสื้ออีหลาอุ๋งอิ๋งได้ค่ะมื้อนี้เบอร์ L ตัวบักใหญ่ ด้วยความคิดฮอดคิดถึงบ่ได้ตามอีหลาอุ๋งอิ๋งไปถ่ายคลิปบ่ได้ตามวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปถ่ายคลิปนะคะกลับมานั่งเว้านั่งจาอยู่ในห้องจัดรายการวิทยุอยู่บ้านคือเก่านี่ละพี่น้องคะบ่ทันได้อ่านคอมเมนต์พี่น้องเลยแต่ว่าต้นคลิปเบิ่งหันสาวน้ำยืนขอหยิบยืมเพิ่นมา <laughs> จากคลิป อ่า มานะ ก้มกราบพ่อโจนะคะ ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะพี่น้อง เอาเสียงสดๆของมานะเพชรบ้านแพงมาให้พี่น้องได้ฟังนะคะ คลิปนี้จะเว้าถึงเพลงแรกในชีวิตของมานะเพชรบ้านแพง เก็บคำพ่อห่อกระเป๋า เก็บคำพ่อห่อใส่กระเป๋านี่ล่ะพี่น้องค่ะ ผลงานการแต่งของพ่อทนายเอคือเก่าเหมือนเดิม อ่า นักแต่งครูบุญบารมีกับพ่อโจเพิ่นนะคะ แล้วก็มีดนตรีจากอาจารย์จินนี่ผู้ไทยเนาะ แต่ว่าก่อนอื่นพี่น้องคะ ถ้าเว้าถึงมานะเพชรบ้านแพงเนี่ย ในความรู้สึกส่วนโตเด้อค่ะเด้อ ส่วนโตที่สาวน้ำยืนได้เห็นได้สัมผัสนะคะ จากการที่สาวน้ำยืนตามไปถ่ายคลิป อ่า ของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง ตามไปถ่ายคลิปอีหลาอุ๋งอิ๋ง ถ่ายได้หลายคนในสาวน้อยเพชรบ้านแพงนั่นล่ะพี่น้องคะ มานะนี่จะเป็นคนที่ สาวน้ำยืนสัมผัสได้นี่ก็คือ จะเป็นคนที่นอบน้อมค่ะพี่น้อง มีสัมมาคารวะนะคะ เห็น ย่ามใด อ่า ว่าแต่เห็นหน้ากันย่ามใด จะเป็นคนมืออ่อนพี่น้อง ยกมือไหว้ เป็นคนมืออ่อน ปากหวาน เป็นคนมีสัมมาคารวะ คือจะทักทายตลอด สวัสดีครับแม่ สวัสดีครับแม่ กินข้าวหรือยังครับ สวัสดีครับแม่ แม่มาฮอดนานหรือยังครับ สวัสดีครับแม่ อันโน้นอันนี้ จะเป็นคนที่ทักทาย เป็นกัลยาณมิตร อ่า เป็นคน มีเป็นเอียงก็คือเอิ่นว่าอัธยาศัยไมตรีดีนะคะ พี่น้อง นอบน้อมนี่มาแบบสุดยอดเลย นะคะ ทักทาย ทักทายตอนพ้อกัน ยามมีการชมเกิดขึ้นว่า โอ้ อันนั้นอันนี้ มาน่าจะยกมือแล้วกล่าวคำขอบคุณตลอด ก่อนจะแยกจากกัน อ่า จะขอโตไปหันไปนี่ หรือว่าเฮาจะย่างไปทางอื่น มานะก็จะยกมือไหว้ขอบคุณตลอด นี่คือสิ่งที่สาวน้ำยืนเห็นและสัมผัสได้นะคะ ส่วนการร้องเพลงพี่น้อง ก็เห็นอยู่เนาะว่าพ่อโจนะไป ไปฮอดบ้านฮอดเฮือน ซ้ำไปรับ เอ่อ มานะมาสู่วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ แล้วเรื่องราวของน้ำเสียง น้ำเสียงของเขานี่ ถ้าเป็นสาวน้ำยืนแสดงความคิดเห็น ก็คือมานะจะมีเสียงเป็นเอกลักษณ์ส่วนโต มีลูกอ้อน มีลูกหยอดอยู่ในโตนะคะ อ่า เพลงที่กำลัง ซ้อมอยู่ตอนนี้ คือพี่น้องได้ยินน่ะเป็นห้องสดๆเนาะ แต่ว่าท้ายๆคลิป เดี๋ยวสาวน้ำยืนจะหยิบตอนที่พ่อโจเพิ่นเปิดดนตรีของอาจารย์จินนี่ผู้ไทยส่งมา แล้วให้มานะห้องใส่แบบสดๆ เป็นการซ้อมนะคะพี่น้อง ซ้อมเป็นไก่เพลงเป็นการฝึกซ้อมฮ้องให้พ่อโจฟังซื่อๆเด้อค่ะเด้ออ่าซึ่งเป็นเทื่อแรกนำที่มานะได้ยินดนตรีเนาะพี่น้องเนาะกะฮ้องใส่แต่ว่าสาวน้ำยืนได้ยินตอนที่เพิ่นฮ้องสดๆน่ะที่แรกเลยนะคะเทื่อแรกของการเบิ่งแต่ว่าตอนนี้เบิ่งหลายรอบแล้วในคลิปนั้นเทื่อแรกนั้นน้ำตาคลอพี่น้องสิว่าไหลก็ได้แต่ว่าคลอคลอมาเลยมาคลอตอนใดแฮงที่สุดมาคลอตอนที่ว่าตอนที่ว่าอ่ามาพ่อพ่อผู้ผู้มีเมตตามาในคราบของพ่อน่ะนะน้ำตาไหลเลยค่ะพี่น้องตอนนั้นแล้วมันเป็นเรื่องราวมันเป็นสตอรี่มันเป็นเรื่องราวชีวิตของมานะเพชรบ้านแพงจนมานะต้องออกปากเองนะคะว่าในขณะที่ซ้อมมานะบอกว่ามันเห็นภาพเห็นภาพเจ้าของตามนั้นเลยมันคือเรื่องราวจากชีวิตจริงพี่น้องบ่ให้เปรียบเทียบกันนะคะกับอีหล่าอุ๋งอิ๋งหรือกับไผทั้งนั้นนะคะเพียงแต่ว่ามื้อนี้อยากให้เบิ่งที่โตมานะเพชรบ้านแพงแต่ทุกคนมีสตอรี่มีเรื่องราวชีวิตของแต่ละคนพี่น้องอีหล่าอุ๋งอิ๋งก็มีเรื่องราวชีวิตตามที่เฮาได้ยินได้ฟังแม่นบ่คะตั้งแต่มื้อแรกมาสมัครหลังฮ้านกับแม่หอบฝันมาหลังฮ้านก็คือเรื่องราวชีวิตของอีหล่าอุ๋งอิ๋งนั่นคือบุคคลบุคคลหนึ่งคือกันส่วนมานะล่ะมานะก็มีสตอรี่มีเรื่องราวชีวิตของเขาคือกันบทเพลงกำลังถ่ายทอดเรื่องราวชีวิตของเด็กหนุ่มจากภูพานสกลนครพี่น้องกับกำลังเตรียมงานกำลังซ้อมเนาะเดี๋ยวเพิ่นก็จะเข้าห้องอัดที่กรุงเทพแล้วก็จะมาถ่าย เอ็ม วี อยู่แถวบ้านมานะนั่นล่ะนะคะย่ำกลับขึ้นมาทางภาคอีสานกะถ้าเป็นแฮงใจเนาะพี่น้องเนาะตามเชียร์ตามเป็นแฮงใจแล้วก็อยากจะขอความคิดเห็นของพี่น้องขอแฮงใจของพี่น้องอ่ะใต้คลิปเด้อพี่น้องคิดว่าบทเพลงนี้จะเป็นจังไดแน่นะคะบ่มีถูกบ่มีผิดเป็นความคิดเห็นนะคะแล้วก็จะให้แฮงใจจังไดแน่สำหรับมานะเพชรบ้านแพงนะคะสาวน้ำยืนเชื่อว่าพี่น้องจะค่อยเป็นอีกหนึ่งแฮงใจตามฟังตามเชียร์เป็นกำลังใจให้ลูกเฮาแบบนี้นะคะคือต้นกล้าพี่น้องคะบ่แม่นมีแค่ต้นเดียวมันสามารถมีหลากหลายต้นได้ให้หล่อหลอมเนาะมาเป็นสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาเติบโตอยู่นำกันนี่ล่ะพี่น้องคะเพราะฉะนั้นบ่ให้เปรียบเทียบกับไผอีหยังทั้งสิ้นบ่มีไผมาแทนที่ไผได้นะคะแต่เขาคือเขามานะเพชรบ้านแพงคือมานะเพชรบ้านแพงเฮาจะเป็นแฮงใจจังใดแน่พี่น้อง ใต้คลิปเด้อค่ะเด้อใต้คลิปอยากฟัง อยากฟังแฮงใจจากพี่น้อง อยากฟังความคิดเห็นของพี่น้อง เก็บคำพ่อห่อกระเป๋า เก็บคำพ่อห่อใส่กระเป๋านี่นะคะ บทเพลงนี้พี่น้องคิดเห็นว่าจังใดแน่จากที่ได้ฟัง แล้วก็จะปิดท้ายมองนี้แบบฮ้องใส่ดนตรีเทื่อแรกอ่าเทื่อแรกเป็นการซ้อมใส่ดนตรีบ่แม่นซ้อมซ้ำพ่อโจจับจูดพี่น้อง <laughs> พ่อโจจับจูด และสิ่งหนึ่งที่สาวน้ำยืนอ่าเห็นได้ยินได้ฟังเนาะความฝันความหวังของมานะนะคะ พี่น้อง คิดดีนะคะ คิดดีทำดี เพราะว่าคนข้างบ้านได้บอกพ่อโจ ว่าเพิ่นเคยเว้าไว้ เพิ่นเคยฝันไว้ ว่าถ้ามื้อหนึ่งมีชื่อเสียง มีกำลังพอจะไปสร้างห้องน้ำให้โรงเรียน โรงเรียนบ้านเกิดเจ้าของนะคะ ซึ่งความฝันความหวังของมานะจะเป็นจริงส่ำใดนั่น แต่จริงๆแล้วพ่อโจก็จะพาไปนะคะ พี่น้องก็ตามเป็นแฮงใจเนาะพี่น้องเนาะตามเป็นแฮงใจนี่ก็คือการคิดดีคิดดีตั้งแต่ต้นเลย คิดดีทำดี ต้องได้ดีเนาะพี่น้องเนาะอ่ะเป็นแฮงใจซอยมานะเพชรบ้านแพงเด้อพี่น้องเด้อไปฟังเสียงลูกไส้หล่านำกันนะคะ แล้วคลิปหน้าพ้อกันอ้าวเว้าเรื่องอีหลาอุ้งอิงค่ะในคลิปหน้านะ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อน ขอบคุณพี่น้องได้หลายที่ติดตามช่อง YouTube ดีเจสาวน้ำยืน ขอบคุณที่ติดตามเพจดีเจสาวน้ำยืน อยู่ดีมีแฮงฮักแพงแบ่งปันนะคะ สวัสดีค่ะ
บ่บ่คือแต่เก่านะนะพ่อ
นี่เนาะเอาลองมึงด้วย
บ่เคยฟังเลยครับ
อันนี้เป็นไก่นะฮะนี่เป็นไก่สุดยอดครับดนตรีม่วนครับอาจารย์ที่มีครับ
ผู้อยู่อันนี้ผมก็ฟัง
หอบฟันมาลังหันนะครับ
ฟังครั้งแรก
อ่า
ฝาเฮินเป็นตอ พวกจอคุลงสุปี หลังคามุงสังกะสียามฝนตกมา มีแตะมองหัว ภาพความผิดหวัง ของคนรอบข้างหลอนอยู่ในหัว แววตาคนในครอบครัว ย้ำบอกเอาจังใดบักลา เหมือนเทวดา ขี่มาขาวมาให้พ่อ โจมขึ้นหลังให้ฝันต่อ มาในข้าพ่อผู้มีเมตตา มาหับเป็นลูก มาเอิ้นไปสู่ภาเฮ็ดพา ชี้ทางปิดคาบน้ำตา มือแนมบ่เห็นทางไป ผู้บ่าวผู้พาน เก็บเอาคำพอ
เหมือนคือคนลงหย่อนอยู่